นี่คือ map เจ้าเป็ด Quack Simulator นะครับ มีเจ้าเป็ดสีเหลืองตามเราอยู่หนึ่งตัว เราต้องทำอะไร มีเป็ดอยู่ตรงนี้หลายตัว สีเหลืองสีเขียว สีชมพู สีเหลือง ตัวใหญ่ แล้วก็โอ้โหตัวนี้ อย่างเท่ Phoenix Duck เจ้าเป็ดฟีนิกซ์คูณ เจ็ดแสนห้าหมื่น quintillion นะฮะ คูณอะไรเยอะแยะ อ๋อ อันนี้ Robux อันนี้ใช้เหรียญซื้อ แล้วมีเป็ดไว้ทำอะไร มีตู้อัปเกรดนะฮะ เรามี power มีกล้ามอยู่หนึ่ง มีเงินอยู่เก้าสิบ ข้างล่างมีเบคอนยืนอยู่ แล้วสู้กับเบคอนเหรอ อ๋อครับผม เข้าใจแล้ว quack เรียกว่าเป็นการส่งพลังการ การออกเสียง quack ให้กับเรา เพื่อให้สู้กับเบคอน อ๋อ เราเลือกได้โจมตีไม่โจมตี เราต้องทนฟังเสียงนี้ไปตลอดทั้งเกมนะครับ เสียง quack เสียง quack ของเจ้าเป็ด ลดไปแล้วครึ่งหนึ่งเจ้าเบคอน มีพลังอยู่สองร้อยสอง เลือดเกือบหมดแล้ว ทนฟังเสียง quack อยู่ตั้งนาน เริ่มจะไม่ไหว เริ่มจะล้มลงไป ล้มมาแล้วเราได้เหรียญนะฮะ ตอนนี้เก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยเหรียญ อันนี้ โอ้ noob Rich Bacon นะครับ มีเงินเยอะ โอ้ต้องฟังนานเลยฮะตัวนี้ Poor Bacon Poor Bacon โอ้พลังน้อย พลังน้อยมีแค่สอง ตัวพลังน้อยก็ได้เงินน้อย ตัวพลังเยอะได้เงินเยอะ และแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็ดใช่ไหม ได้มาเก้าร้อย เราต้องเปลี่ยนเป็ด อันนี้ สองพันเจ็ดร้อย อันนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน อันนี้เก้าสิบเก้า Robux อันนี้เท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux อืม ยังไงดี <laughs> มาดูแบบข้ามไปเลยนะฮะ คือแบบข้ามไปเลยอะจากเป็ดตัวเล็กตัวน้อย เรามาที่ Phoenix Duck ลองดูเลยดีกว่ามา สี่ร้อย Robux พลังแห่งเป็ดฟีนิกซ์ โอ้โห อย่างเท่ ตัวใหญ่มาก อ๋อ ตามมาสองตัวเลยฮะ เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงเลยครับ ตรงนี้สีสวยกว่า สีส้มๆ อันนี้สีเหลือง มาพลังการ quack ตอนนี้ เจ็ดหนึ่งเจ็ด เอส เอ็กซ์ นะครับ หน่วย เอส เอ็กซ์ ลองตัวนี้ดูสิ โอ้โห ทีเดียว <laughs> ร้อยกว่าล้าน โอ้โห เบคอน เต็มๆเลย พลังขึ้นเสียงการ quack ฟังนะ quack quack ดังๆ อ่ะ ปลดล็อกโซนต่อไป อ่ะ โอเค โซนต่อไป อันนี้ เจ้าหนู เจ้าหนู อือฮึ quack ไป quack quack เป็น billion แล้วฮะตอนนี้ นายบูลลี่เหรอ โซนต่อไป เก้าร้อยแปดสิบแปด billion เลยเหรอ เรามีเป็น trillion นะฮะ ทำไมใช้เงินเยอะจังเกมนี้ หน่วยไปไกลจัง ก็ยังสู้ได้ฮะ quack เดียวครับ quack เดียว ล้มไปหมดเลย ตรงนี้ใช้เงินเป็น trillion ในการเปิดเจ้าเป็ด อันนี้ เก้าสิบเก้า Robux ใส่ได้กี่ตัวเนี่ยเป็ด เป็ดเรามีตัวแรกแล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยฮะ jungle นะครับ <laughs> ข้ามไป jungle เลย แสดงว่าถ้าเกิดไปอยู่โซนนู้นแล้วน่าจะสู้ไม่ได้แล้ว อันนี้เป็น quadrillion เรามีเป็น quintillion ผ่านไปได้อยู่ ข้ามไปเลย พลังการ quack อันนี้ใช้โอ้ใช้เงินเป็น เอส เอ็กซ์ แล้วฮะ เก้า เอส เอ็กซ์ ได้อยู่ อืม ข้ามไป ไปเร็วมากฮะเจ้าเป็ดนี่ไง โซนนี้ เจ้าฟีนิกซ์อยู่โซนนี้ เอ้า <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมทำไมราคาต่างกันอยู่ข้างหน้าก็เลยขายแพงขึ้นโอ้แต่ว่าตัว Robux คือพลังเยอะกว่าตัวอื่นเยอะเลยฮะเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ อันนี้ แปด เอส เอ็กซ์ นะครับต้องเริ่มฟาร์มเงินแล้วครับโซนนี้ เริ่มแล้วฮะเริ่มอืดแล้วครับ โอ้ใช้เจ็ดร้อยกว่า โอ้เก็บเงินได้ช้ามาก ในร้านค้ามี teleport มีแม่เหล็ก มี merge อ๋อรวมเป็ดได้ใช่ไหม double coin มา คูณสองเหรียญแล้วก็ double strength boost strength boost เหรียญนะฮะอย่างละห้าอัน อันละสิบนาที ก็ห้าสิบนาทีใช้ไปให้หมดเลย เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งผมลองดูก่อนถ้าเกิดเรา เอาเป็ดไป merge นะครับไปรวมจะเป็นยังไง merge ตรงนี้ได้ตรงนี้ตู้อัปเกรด อัปเกรดคืออ๋อโทรโข่ง quintillion quintillion อันนี้ เอส เอ็กซ์ โทรโข่งดีขึ้น เอส พี สิบสี่ เอส พี เจ็ดสิบสอง เอส พี ได้อยู่ฮะ โอเคเปลี่ยนโทรโข่ง แล้ว ได้เงินเยอะขึ้นไหมสี่สิบห้า เอส พี โอ้เยอะครับเยอะครับต่างกันเยอะฮะแล้วตู้รวมชนิดเดียวกันสามตัวเพื่อรวม ชนิดเดียวกันสามตัว อ๋อ โอ้ตรงนู้นเพียบเลยตรงนู้นตรงนู้นไปตรงนู้นดีกว่า อ่ะเงินพอแล้วฮะ โอ ซี แล้วเหลือครึ่งหนึ่งฮะประมาณครึ่งหนึ่งดูซิจะผ่านไหม ไปเป็ดที่เป็นอ๋อพอมาอยู่โซนนี้กลายเป็นใช้เงินซื้อได้ ใช้เงินซื้อได้เออลองไปรวมดูซิเก็บเงินแป๊บหนึ่งโอ้ตัวใหญ่เลือดไม่ลดเลยต้องเปลี่ยนแล้ว โอ้เริ่มช้าแล้วฮะ คือมันเริ่มอืดไปเลยครับ มันอืดไปเลยฮะ พลังแควกของเรา พลังแควกของเจ้าเป็ดอืดไปเลยครับ อันนี้เจ้าเป็ดช็อกโกแลต อ่าพลังสี่สิบสอง โอ ซี ถ้าใช้เหรียญซื้ออันนี้ห้าร้อยยี่สิบสาม เอส พี โอ้คนละเรื่องเลยครับ ข้ามหน่วยเลยอะ ข้ามหน่วยเลยครับอืมปลดล็อกโซนนี้ก็ไม่ไหวฮะหน่วยเงินเก็บยากครับถ้าซื้อเหรียญล่ะ ซื้อเหรียญตอนนี้เป็น โอ ซี เหมือนกัน อ้าวเหรียญไม่เพิ่มเหรอเปลี่ยนโซน นึกว่าให้เหรียญเพิ่มถ้าเราใช้เจ้าเป็ดตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux นะฮะอันนี้คือเป็ดที่ดีที่สุดในโซนนี้พอไปโซนต่อไปเนี่ยก็สู้ไม่ได้แล้ว อ๋อตัวเก่ายังอยู่เหรอใส่ได้กี่ตัว อันนี้คือแบบ โอ พี ไปเลยใช่ไหม อืมเห็นไหมฮะความแตกต่างครับ ความแตกต่างคือแบบ คนละเรื่องเลย พอได้ตัวนี้มา ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราใช้เป็ดตัวเดียวกันสามตัว เป็ดตัวเดียวกันสามตัวไปรวมแล้วพลังต่างกันเท่าไหร่ อันนี้คือห้าร้อยยี่สิบสาม เอส พี ซื้อมาสามตัว อ่ะโอ้โห เฮ้ยตามมาได้เรื่อยๆอ๋อเฮ้ยอย่าบอกนะว่าใส่ได้เรื่อยๆเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวนะแป๊บนึงซื้อแม่เหล็กก่อนแม่เหล็กแม่เหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า Robux จะเป็ดตามมาเร็ว รวม อ๋อ รวมแล้วครับ กลายเป็นตัวนี้ฮะ สีขาว พลังเท่าไหร่อ่ะ สีขาวคือตัวนี้ ดูพลังไม่ได้อ่ะ เราดูพลังไม่ได้ เลยไม่รู้ สีขาวตรงนู้นไม่มี อืมแควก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  ตามมาเลย เราเป็ดของเรา อ่า โซนต่อไปสิ โซนนี้ อ่า เจ้าเป็ดที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าเกิดเราอยากผ่านไปเร็วๆ เราก็ต้องกดตรงนี้ใช่ไหม ราคามันสูงขึ้นทีละนิดทีละนิดนะ แต่ว่ามันก็ยังหลักร้อยอยู่เป็น สองจุดห้า ดี ส่วนตัวนี้เป็น สามสิบ เอ็น เห็นไหมฮะ มันข้ามหน่วยเลยนะครับ สองร้อย Robux เป็ดตัวใหม่มา อ่าฮะ เป็ดฉลาม แล้วก็จัดการอย่างสบาย คือเป็นเกมแบบ pay to win to pay to win to pay แล้วก็ win นะฮะ คือ คือมันมี pay to win ให้ทุกโซน ตอนนี้เงิน สิบเอ็ด ยู ถ้าเราซื้อตัวนี้ไปเยอะๆเลย อือฮึ อือฮึ กี่ตัวครับ เอายืนได้แค่นี้เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวฮะ มารวมก่อน รวมก่อน เจ้าเป็ด อ่า โอ้นี่กลายเป็นตัวนี้ สีดำนี่ รวมได้อีกไหม ไม่ได้ พลังแห่งการแควก อ๋อ เจ้าเป็ดสีดำลาวา ทำไมราคาขึ้นครับ สองร้อยยี่สิบเก้า Robux เห็นไหมฮะ นี่ขนาดซื้อมาหลายๆตัวนะเมื่อกี้ เลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะ มันมีหมวกด้วยอะหมวกเก็บจากไหนอะหมวก อ๋อ rebirth rebirth อยู่ปลายทางแน่เลยฮะ ชัวร์เลย หนึ่ง rebirth ได้เขาอันนี้ เก็บเงินได้น้อยมาก อืม มา พอเป็นตัวนี้ปุ๊บ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ เงินแบบสองตัวก็พอแล้วอะข้ามโซนต่อไปได้เลย <laughs> พลังแห่ง pay to win ของเจ้าเป็ด พอมาโซนนี้ปุ๊บ พลังหายหมดเลยครับ ส่วนตรงนี้นี่ไง rebirth ว่าแล้วใช้ สิบเจ็ดจุดสาม คิว ที หน่วยถัดไปใช่ไหม คือหน่วยไปไกลมาก ใช้หน่วยได้เปลืองมาก <laughs> พลังแควกแห่ง pay to win แควก แควกด้วย Robux อือฮึเห็นไหมครับ เงิน คนละเรื่องเลยอะขยับไป ขยับไป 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 โซนนี้โอ้สามเก้าเก้าครับ ไซบอร์กฮะ แล้วก็ตรงนู้นไซบอร์กเหมือนกัน แต่มีสีแดงด้วย เอ้ย อันนี้สู้ได้ อ๋อ อันนี้ตัวเล็ก บอสเลือดเท่าไหร่ โอ้โห <laughs> ไม่ขยับเลย ห้าหนึ่งห้าจุดสาม คิว ที สี่ร้อย Robux ราคาเท่ากับตรงนู้นเลยนะ ตรงที่เริ่มเลยนะฮะ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น มาดูบอสหน่อยบอส บอส อืม โอ้โห สองทีครับ <laughs> เงิน เงินผ่านไปโซนต่อไปได้แล้ว สบายมาก อืม ตู้อัปเกรด ตรงนี้มีบอส อีกตัวหนึ่งแต่ว่าพลังน่าจะไม่พอ อ๋อ อันนี้ไม่มี Robux แปลกแฮะ ตรงนี้ไม่มี Robux ใช้เงินซื้ออย่างเดียว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย เป็น เออเป็นแสน คิว ดี โอ้โห เป็นแสน คิว ดี นะครับ อันนี้เป็นหมื่น คิว ดี อันนี้พันกว่า คิว ดี อันนี้ซื้อได้ อัปเกรด อ่ะฮะ อันนี้ ห้าจุดสอง คิว ที อัปเกรด อัปเกรด อันนี้อะไรเอ่ย คือ โอ้โห อันนี้คือต้อง spin สปินโทรโข่งโอ้ย สู้ได้ไหมตัวนี้ ก็พอสู้ได้นะอันนี้ อือฮึได้เงินเท่าไหร่ โอ้สองแสนโอ้ได้อยู่ เก็บตัวนี้ได้ สี่แสนกว่าซื้อได้แล้วครับตัวหนึ่งตัวนี้ สีชมพู เออเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามอ๋อล้านเหรอหนึ่งล้านหนึ่งล้านโอ้ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรบอสเดี๋ยวค่อยสู้บอสแป๊บหนึ่งเก็บเงินก่อน ซื้อตัวสีชมพูก่อนล้านกว่า หนึ่งล้านสามโอเคมาตัวสีชมพู ตัวสูงสุดของเกมนี้ อ่า พลังต่างกันเยอะไหมสามร้อยเจ็ดสิบห้า คิว ดี อันนี้สิบสาม คิว ดี อันนี้ห้าหนึ่งห้า คิว ที โอ้ยต่างกันเยอะครับ เลือดอ่ะพอได้อยู่พอได้อยู่ สู้บอสได้อยู่ อ่ะฮะเจ้าเป็ดของเราเท่มาก อือโอ้โหได้เงินโอ้โห ได้เงินแบบเออถ้าเกิดเอาไปรวมล่ะ อ่ะ ไปรวมไปรวมไปรวม อยู่ในโซนไหนนะโซน frozen แควก อ๋อกลายเป็นสีดำฮะ อืม โอ้สองทีครับ easy เลย รวมในโซน frozen เหมือนเดิม ถ้าเกิดเปลี่ยนสีไม่ใช่สีดำก็แสดงว่ามีมากกว่านี้นะฮะ เงินนี่แบบอย่างเยอะ สีดำครับสูงสุดอืมสูงสุดคือสีดำครับ นี่คือรวมตัวอื่น สุดท้ายคือการ rebirth เรามาดูว่าเป็ดที่เราได้มาทั้งหมดนี้ จะหายไปหรือไม่ ผมว่าหายนะ ซื้อด้วย Robux ก็หาย คิดว่าน่าจะหายแต่เราจะได้อันนี้มาเป็นหมวกนะครับ ซึ่งจะคูณอะไร ไม่บอกเป็ดหายจริงด้วยครับแล้วก็ megaphone ก็หายฮะโทรโข่งหายแต่ว่าได้หมวก index ยังอยู่ แล้วก็ตัว boost เหรียญยังอยู่ boost เหรียญครั้งต่อไปคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้เงิน สิบห้าจุดสี่ คิว ดี โอ้โหเป็ดหายอ่ะ อ่ะ เอ๊ะ อ๋อโอเค <laughs> นึกว่าค้างเอ้า megaphone ยังอยู่ดิอ๋อหมวกของเป็ดเหรอแล้วเป็ดที่เราซื้อด้วย Robux คือ จี จี ครับผม <laughs> อ่าโอเคครับเป็ดหายหมดเลยอุตส่าห์เลี้ยงไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ